Challenge ตอบคำถาม หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย คลิปมาอีกแล้วนะครับผมกับคำถามนี้ครับพี่ครับทำไมเสื้อบอลเนี่ยต้องมีเสื้อเหย้าและเสื้อเยือนน้องลองคิดดูสิครับว่าเสื้อทีมของน้องเป็นสีแดงที่เป็นเสื้อหลักใส่ไปเจอกับคู่แข่งที่เป็นสีแดงเหมือนกันที่เป็นเสื้อหลักเหมือนกันน้องจะงงไหมใช่ครับงงครับเวลาลงแข่งเนี่ยมันงงแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับมันก็เลยมีเขาเรียกว่าเป็นกฎแล้วกันนะครับว่าให้มีเสื้อเหย้าและเสื้อเยือนนะครับพูดง่ายๆเสื้อเหย้าก็คือเสื้อที่เป็นสีหลักของประจำสโมสรนะครับเช่นแมนยูสีหลักของแมนยูเป็นสีแดงเวลาเล่นในบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะใส่สีแดงส่วนทีมเยือนสมมุติว่าถ้าเป็นอาร์เซนอลสีแดงเหมือนกันหรือว่าลิเวอร์พูลสีแดงเหมือนกันการไปเยือนก็ต้องเปลี่ยนจากสีแดงของทีมตัวเองนะครับเป็นใส่เสื้อสีอื่นจะเป็นสีม่วงสีเขียวสีเหลืองแล้วแต่นะครับผมที่เป็นเสื้อเยือนนะครับนั่นก็เพราะว่าป้องกันเวลาลงสนามไปนะครับแล้วสีเสื้อเหมือนกันเนี่ยมันจะงงและดูลายตานั่นเองนะครับไม่รู้ว่าทีมไหนเป็นทีมไหนนั่นเองนะครับแถมให้ครับทำมาไว้ขายให้กับแฟนบอลเพื่อรายได้เข้าสู่สโมสรเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับและนี่เลยครับก็เป็นเหตุผลนะครับผมว่าทำไมแต่ละสโมสรถึงมีเสื้อเหย้าและเสื้อเยือนครับผมและนี่ก็เป็นการตอบคำถามนะครับผม challenge หนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยคลิปนะครับอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องไหนอีกคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้ครับเดี๋ยวไปหาคำตอบมาตอบให้จัดไป